ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวัน คริสต์มาส ซึ่งวันคริสต์มาสภายในวันนี้นะคะกายนะคะก็ได้มีการจัดจับของขวัญเป็น End Year Party with เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆของกายก็มีประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนเนาะวันนี้เราก็มีการนัดกันหนึ่งทุ่มนะคะ ก็เอ่อจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันก็มีธีมด้วย ซึ่งธีมในวันนี้นะคะก็จะเป็น feel แบบ ชื่อธีมว่า dress like a present ก็คือเราจะแต่งเราจะต้องแต่งตัวเนาะยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยดูมีค่า ดูแบบเป็นของขวัญให้กับใครบางคนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีการจับฉลากด้วย เป็นการจับฉลากนะคะ ซึ่งของที่จะต้องมาจับฉลากเนี่ยก็จะเป็นความแบบเอ่อภาชนะ ภาชนะที่ใช้ในการดื่มเนาะในการดื่มสำหรับค่ำคืนนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ภาชนะอันไหนไปนะคะ ตลอดคืนนั้นนะคะก็เอ่อก็จะต้องเอ่อใช้อันนั้นน่ะตลอดคืนเลยนั่นเองนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีการแต่งหน้าแต่งตัวดูซิว่าวันนี้นะคะจะมาในลุคอะไรนะคะเจอกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้มีการแปลงโฉมเรียบร้อยแล้ว เป็นธีม dress like a present ก็คือแต่งตัวยังไงนะคะ ให้ดูมีความแบบ
มีค่าใช
ของขวัญมีค่าสำหรับคนอื่น
่
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็รับบทเป็นซันตี้เป็นซันตี้ก็คือเป็นแบบอ่าเรียกว่าของขวัญของเด็กๆเนาะมามอบความสุขให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ ซึ่งต่อไปเราก็จะมีการเอ่อไปซื้อของขวัญ เนาะเอาไหม
ได
ซื้อของขวัญให้เด็กๆเนาะไปจับฉลากกันเลยค่ะ
้
นี่นะคะ เราก็จะทำการซื้อของขวัญเนาะ
Do you fancy or not? Hit it in a sec. Yes, my kitty cat is all that.
แทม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 
แทมแทม แทมแทม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้เราอยู่ในงานปาร์ตี้ปีใหม่ประจำป
ใช่แล้วค่ะ
ี
Merry Christmas นะคะ
And Happy New Year
New Year ก็เป็นประจ เหมือนเป็นธรรมเนียมของพวกเรานะคะ ที่จะต้องมาพบปะพูดคุยมาพบเจอกันวันนี้ปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วที่เรามาพบเจอ
ใช่ ใช่วันนี้ มีธีม
อ่ะธีมอะไรคะ
ปีนี้มี ธีมก็คือมาในธีมของแบบ
อ่ะ
dress
yeah
like a present ก็คือว่าแต่งตัวยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูมีค่าดุจของขวัญนั่นเองเริ่มจากดิฉัน
yeah ยังไงคะ มีค่า ประดุจ อ่า
วันนี้ดิฉันรับบทเป็นกวางเรนเดียร์ของซันจี้เน่นะคะก็การที่เราจะแบบอ่าเป็นอ่าซันจี้ก็คือเราจะไปส่งมอบเนาะความสุข
ยาค่ะ ยา
ของขวัญ
ค่ะ
ให้กับเด็กๆทุกๆคนแล้วคุณล่ะคะ
ค่ะ ดิฉันก็เป็นเสมือนของขวัญไงคุณเห็นไหมคะในกล่องขนาดนี้ค่ะของขวัญไหมคะ
ดีมากและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการจับฉลาก
ได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เราจะเอาเป็นความแบบอะไรก็ได้ที่เป็นภาชนะ
ค่ะ ค่ะเมื่อเราจับกันแล้วปุ๊บเราก็ต้องใช้ของที่เราจับได้นั้นเป็นการดื่มเบียร์ตลอดคืนจนจบคืนนี้ไปเลย
ดื่ม คืน ใช่
อ่า
แต่เอารู้ยังว่าตอนนี้ยังไม่หมดเวลา
อ่าจริงเหรออาจารย์เห็น
ก็ก็กลับมาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มีความลืมทำสลากนะคะ
ค่ะ ลืมทำสลากค่ะ ตอนนี้ทำแล้ว
ทำแล้วก็คือสมาชิกทั้งหมดสิบสองคนเราจะมีการสุ่มเราจะมีการสุ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สมมติได้ชื่อที่ฉันขึ้นมาฉันก็จับได้ชื่อใคร
ค่ะ
คนนั้นก็จับต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า อ่ามาลุ้นกันมาลุ้นกันดีกว่า
ซึ่งคนที่เอาสมาแกงคนอื่นอาจจะได้ของตัวเองก็ได้ Who knows ใช่ไหมคะ
อ่า อย่าอย่า
ขอเริ่มที่ดิฉันละกัน
โอเคค่ะ
ดิฉันเลยคนแรก
มามาค่ะฉันถือให้
สรุปกูได้กะละมัง
เราขอแพมมี่ของขวัญของเราก่อนก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ
มันก็จะมีของที่ทั้งเล็กทั้งใหญ่ปนปนกันไป
มึงกูตื่นเต้น
โอเค เริ่ม อ่ะ
คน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 
แล้วกูไอ้สัตว์แล้วกู
พี่สาวพี่สาวแม่ขอสอขอสอ
โม
มาค่ะดิฉันเปิดให้ ฉันเปิดเอง
ฉันได้ของตัวเองอะ
และของที่นมเก่าของเราได้ค่ะ
ได้เนี่ย
ได้แก่ของคุณ บิวค่ะ บิวค่ะของบิว โอเคเริ่ม มาค่ะเริ่ม
โม
โอเคส่งมอบค่ะส่งมอบ
ต้องเต้นเข้าจังหวะด้วย
หนึ่งลูกค่ะ
ต้องเต้นเข้าจังหวะด้วย
ต่อไปบีเป็นคนจับนะคะ
เยี่ยมาก
ไม่เห็นแล้วว่าขี้โกง
และสำหรับของที่บีจับได้นะคะได้แก่ของ
ไอ้สั ส ของกู
หมูแดงค่ะ
เยี่ย
ผัวเมียเว้ยเหี้ย ของที่หมูแดงนะคะจากคุณพลีค่ะ
ปลี
มามา
เปิดมาเลยอ่ะ
และของที่มารีนั้นนะคะจากคุณแนมค่ะ
อาร์ต
อาร์ต
บูม
ไม่มากเลยอ่ะ
น้องวี
ลุงนี้ลุงนี้
เอาถ่ายรูปหนึ่งแชร์สองแชร์
อีล็อกไปแล้ว
อาร์ต
แอน
ได้ของเบ้
ไอ้แดนเลยของกูต่อมาดิ
แล้วของโอ๊ตอ่ะ
โอ๊ย
โอเคค่ะต่อไปโอ๊ตค่ะ
กูก็ไม่รู้ว่าดูได้ป่ะ จูน
ดู
ไอ้เหี้ย
ว่า
ไปแล้วเหลือแค่เหลือของกูแล้ว
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง เฮ้ย
อ่า
อ่า
ต่อไปเปิด
ไปจะเป็นการแกะของขวัญทุกคน
ทีละคนได้ไหมอ่ะ
นะ
ทีละคนทีละคน
อยากแบบไกลก่อนไกลก่อน
อ่ะได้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 
แม่แม่แม่เริ่มที่โอ๊ตดีกว่าเริ่มที่โอ๊ต
เริ่มกูอ่ะเริ่มโอนเริ่มโอนเริ่มโอน
เฮีย
อ่ะเริ่มกูนะ
เอ้าแกะเร็วมาก
เออ
อ่า
แกะเร็วมาก
ถ่ายยางยางถ่ายยาง
เอาไปหมูแดง
หมูแดงแกะแกะซึ่ง condition อันนี้ก็คือการกินหนึ่งครั้งก็คือต้อง
ได้
ต้องถือดอกไม้ไปด้วย
ถือตลอดและเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เรีย
ของใคร
จังเลยสัตว์ไม่
แม่ของ
โอ้ยแต่แต่นี้แต่
มาเลยจับพี่อาร์ตจับพี่อาร์ตจับกล้องนี่
ฟังฟัง
ฟังฟัง
คือคือคือ
เงื่อนไขมีเงื่อนไข
อ่ะ
อันนี้เหมือนปกตินะแกะก่อน
แกะก่อน อ่ะ
ไปแช่เย็น
โอ้โห
อ่า
ต้องกินทั้งสี่ใบ โอ๊ยแรงมาก
อะไรอ่ะ
มึงต้องกินทั้งหมดทั้งสี่ใบในหนึ่ง
ได้ดีเหรอได้ดีเหรอ ดูดิดูดิ
แรงมาก
อุ้ยน่ารัก
โอ้โห อีดอกเอาไปตากแดดก็ระเหย เหี้ย ของกู
ไปเบลไปเบลไปเบล
กูน่ารัก
อะไรอะไร
ไม่อ่ะ
ไอ้สัตว์ที่ดูดขี้มูกไอ้เหี้ย
อ่ะ
มึงต้องผสมเกลือกินด้วย
จะเห็นยังไงวะได้ไอ้เหี้ย
มึงต้องผสมเกลือกินด้วย
เมียกูเอง
ที่อยู่แบบว่า
โคตรเหี้ย กลับมาแล้วนะคะทุกคนเกมนี้นะคะเราจะเป็นการหาคนดื่ม
ค่ะ
วิธีการหาคือทุกคนเนี่ยจะจับวนไปวนซ้ายวนซ้ายนะคะวนซ้ายไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จับขึ้นมานะ
พี่น้องบอกกูเหนื่อยปากอีก
ซึ่งพอหยิบออกมาแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมด้วยนะ
เอ้าใส่ทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ซ้ำโดนอีก
ไม่มีวันหยุด
แน่นอยู่
ไม่หมดมือ
ยังยัง
อะไร
กูเลยจะตัวเองควาย
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกพี่น้อง
เฮ้ยเมาเหรอ
น้ำลำไยครึ่งแก้วอ่ะ เอาแก้วมา
บอกมึงไง
เอ๊ะ
ขึ้นมาเพื่อกูเลย
อันนี้คือ
หมูแด
มีหมูแด
ง
หมูแดง
ง เลือกอะไร
เลือกอะไรอะไร
เลือกอะไร
เอาอะไรอ่ะนุชไป
ไอ
ครึ่งหนึ่ง
ไปครึ่งหนึ่งเออครึ่งหนึ่งโอเคครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
หมด
มึงอีกนิดนึงหมดแล้วหมูแดงหมูแดง
อีนี่บอกครึ่งหนึ่งอีนี่
หมูแดงเปิดอ่านออกไหม
คน
คนใส่เสื้อสีขาว
คนใส่เสื้อสีขาว
มาเล่น เล่น
มึงว่าอีควายหมูแดง
แต่ว่ามันจับได้ไงมันจับได้
ไม่โดนหมด
อ๋อมีสีขาวอ่ะยังไง
มึงเรียกนี่ว่าเสื้อขาวเหรอ
ยังอ่ะ ยังอ่ะเย้
Your turn หมูแดง
อีหมูอีหมู
นับห้า สี่สาม
คนใส่นาฬิกา
คนใส่นาฬิกา
เยี่ยมมึงเนี่ยคน
ไหนได้อะไรแล้ว กินทางวองทุกคนจอน
โยนอีโกง
อีสัตว์มึงกูกระมังใหญ่เท่าตัวกูเลยเนี่ย
แบมเห็นเลย
พี่กาย พี่กายทำไร เป็นไรอ่ะ
เดินนะ ก่อนกินต้องพูดคำว่าชัยโยสามครั้งก่อนหนึ่ง ชัยโยชัยโยชัยโย
ไหวป่ะพี่กาย พระโพสรักษาพระโพส รักษาพระโพส รักษาพระโพสหน่อยพี่กาย